สวัสดีครับ คลิปนี้แบบด่วนๆเลยนะครับ แดดกำลังมีให้ test แผงเลยก่อนที่แดดจะหายเดี๋ยวเรามาดูค่ากระแสของแผงโซล่า พี พี เอ็ม รุ่นนี้กัน หกร้อยสิบ วัตต์นะครับ กระแสที่ระบุไว้ตาม Data Sheet นี่เห็นไหม ไอ เอส ซี เนี่ย สิบสี่ แอมป์ ส่วน IMP เนี่ย สิบสาม แอมป์ แต่เป็นแต่เมื่อมาเช็คกระแสใช้งานจริงนะครับ ไม่รู้ว่าตอนแรกก็คิดว่าเครื่องน่าจะมีปัญหาอ่านค่ากระแสผิดเยอะกว่าปกติ แต่เมื่อเอา clamp meter มาเช็คแล้วนะอ้าวสายอยู่ไหนนะครับ นี่ นี่เห็นไหม กระแสฟาดขึ้นไป สิบเจ็ด แอมป์นะครับ ไม่รู้มาได้ยังไงนะ ไม่รู้ให้มาเกินสเปคหรือว่ายังไงจาก Solar พี พี เอ็ม นะครับทำไมกระแสแผงมาเยอะสักขนาดนี้ เมื่อคูณกับโวลต์เข้าไปแล้วนะครับ แน่นอนเกินสเปคแบบทะลุทะลวง แผง หกร้อยสิบ วัตต์นะครับ ช่วงที่ peak peak วัตต์รวมเนี่ย อนุกรม เจ็ด แผงวัตต์รวมขึ้นไปถึง สี่พันเจ็ดร้อย วัตต์เกินสเปคนะครับ ถ้าคำนวณตามสเปคเลยมันควรที่จะได้อยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย วัตต์นะ ถ้าเอา หกร้อยสิบ วัตต์เนี่ยมาคูณ เจ็ด มันก็จะได้ประมาณ สี่จุดสอง กิโลวัตต์ หรือว่า สี่พันสองร้อย วัตต์ แล้วก็กระแสก็ไม่ควรที่จะเกินตามสเปคนี่ สิบสี่ แอมป์ หรือ IMP เนี่ยแค่ สิบสาม แอมป์ แต่พอใช้งานจริงมันขึ้นไป สิบเจ็ด สิบแปด แอมป์เลย เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูด้วยนะครับ ไม่รู้มาได้ยังไงนะ ตอนแรกคิดว่า Inverter น่าจะมีปัญหาแล้วกระแสอะไรฟาดไป สิบเจ็ด สิบแปด แอมป์ แต่พอมาจับกระแสจริงๆ ปรากฏว่ากระแสจริงมาจริงนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด แอมป์จริง ตอนนี้แดดหายแล้วนี่เหลืออยู่ หกเจ็ด แอมป์นะครับ บ้าไปแล้วนะครับ มาได้ยังไงไม่เคยเห็นกระแสแผงเยอะขนาดนี้เลย ตั้งแต่ใช้งานมา อันนี้คือไม่ได้ขนานด้วยซ้ำนะครับ เป็นการอนุกรมยาวเลย เจ็ด แผงอนุกรมนะครับ ก็แรงดัน สามร้อย สี่ร้อย โวลต์นะนี่นะแรงดันทำงานตอนนี้ สองร้อย กว่าโวลต์นะครับ เพราะว่าถูกดึงลงมานี่กระแสขึ้นไปเห็นไหมสิบ สิบสอง สิบสอง แอมป์ สิบสาม แอมป์ขึ้นไปแล้วเห็นไหมอ่า มันจะขึ้นตามแดดตามช่วงอ่าที่ความเข้มแสงนะครับ อ่า หรืออาจจะเป็นนี่นี่เห็นไหมกระแสขึ้นไป สิบสาม สิบสี่ แอมป์แล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะช่วงนี้นะครับ อากาศอ่าค่อนข้างไม่ร้อน เพราะว่ามีฝนตกมาอ่าลดความร้อนของแผง พอแดดมาพลังงานก็ได้เกินสเปค พลังงานก็เลยได้เกินสเปคหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ผมลองสังเกตมาหลายรอบแล้ว สังเกตมาหลายครั้งแล้ว เวลาทั้งทั้งวันเลยก็มีนะครับ ในช่วงที่อากาศร้อนๆเลยแดดมาจะจัดเนี่ย กระแสขึ้นไปเนี่ยสิบกว่าแอมป์นะ สิบสาม สิบสี่ แอมป์เกินสเปคด้วยซ้ำนะนี่โซล่า พี พี เอ็ม นะครับ ใครสนใจแผงตัวนี้ก็ลองหามาลองดูนะอ่าผมไม่ได้ทดลองแบบแผงเดียวนะครับ ยังไงต้องขออภัยไว้ด้วย เพราะต้องขึ้นแผงบนหลังคา ก็เลยไม่รู้ว่าผลการทดสอบถ้าแผงเดียวเนี่ยกระแสมันจะได้อย่างนี้ไหม แต่เมื่อเอามาอนุกรมกันแล้วนี่กระแสมันขึ้นมาจริงนะครับอันนี้ตอนนี้แดดแดดหายนี่เห็นไหม นี่มันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นไปสูงสุดเคยจับได้ที่ สิบแปด แอมป์นะครับ การอนุกรมไม่ได้ทำให้กระแสเพิ่มนะแรงดันมันจะเพิ่มอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแล้วกระแสได้เท่าไหร่มันก็คงน่าจะเหมือนกันกับตอน test แผงเดียวนั่นแหละเพราะฉะนั้นอันนี้สำหรับคนที่กำลังสอบถามมาว่าอ่ามันได้เกินสเปคจริงๆหรอมันอ่าไม่เคยเห็นเลยแผงโซลาร์เซลล์ยี่ห้อไหนที่จะได้เกินสเปคมันมีแต่ได้ไม่ถึงกับได้ใกล้เคียงแต่อันนี้มันเกินสเปคได้ยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาใส่เทคโนโลยีอะไรมาแต่เท่าที่ลองดูคือมันเกินจริงๆนะครับนี่มันเกินสเปคจริงๆเกินจนคิดไปเองว่าเครื่อง Inverter มีปัญหาจนต้องเอา clamp meter มาจับกระแสดูนี่เห็นไหมขึ้นไปแล้ว สิบหก สิบเจ็ด แอมป์ บ้าไปแล้วนะครับ clamp meter ก็ไม่ได้ใช่กะโหลกกะลานะของฟุกนะครับตัวนี้หมื่นกว่าบาทนะนี่เห็นไหม สิบแปด แอมป์ มาได้ยังไง